กิ่งดาวกับรักที่ไม่เข้าใจในรักตอนที่7วันที่ 26 มกราคม 2506 คือวันแรกของการใช้ชีวิตคู่ของกิ่งดาว ดารณีกับมิตรชัยบัญชา แต่ก่อนจะก้าวสู่การใช้ชีวิตคู่กับมิตร กิ่งดาวได้ยื่นข้อเสนอกับมิตร3ข้อก็คือ ข้อที่ 1 เธอจะไม่ทำกับข้าว ไม่ล้างจาน ไม่ถูบ้าน ไม่ซักผ้า เหตุเพราะต้องไปถ่ายหนังและละคร จนเวลาจะนอนก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว ข้อที่ 2 กิ่งดาวบอกข้อนี้สำคัญ เรื่องผู้หญิง กิ่งดาวเชื่อว่าคงห้ามมิตรไม่ให้มีอะไรกับผู้หญิงคงไม่ได้ แต่ถ้ามีอะไรกับผู้หญิงคนไหนให้บอกก่อนที่จะให้รู้จากปากคนอื่น ห้ามมีอะไรกับผู้หญิงในวงการบันเทิงทุกคน ผู้หญิงนอกวงการมีแล้วให้ผ่านไป ห้ามเลี้ยงดูเด็ดขาด ข้อที่3นี้พอกิ่งดาวพูดทำเอามิตรขำกลิ้งก็คือ กิ่งดาวบอกเป็นคนชอบซื้อหวย ซื้อครั้งละ 200-300 บาท ถ้าไม่ซื้อจะนอนไม่หลับ อย่างอื่นเล่นไม่เป็น อันนี้หมายถึงการพนัน ห้ามมิตรมาห้ามซื้อหวยอย่างเด็ดขาด มิตรยอมรับข้อเสนอทุกข้อของกิ่งดาว เจอผู้หญิงแบบนี้เข้าทำเอาเจ้าของฉายาสุริยาบ้าเลือดอ่อนปวกเปียก จากที่รักอยู่แล้วยิ่งรักมากเป็นทวีคูณ กิ่งดาวนั้นแม้จะมีงานล้นมือแต่ก็ไม่วายยามว่างก็จะไปดูมิตรที่กองถ่ายเพราะห่วง มิตรแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนบางทีไปรับในกองถ่ายขึ้นรถปั๊บมิตรก็จะฟุบหลับเลยจนถึงบ้าน เป็นแบบนี้เกือบทุกครั้งที่กิ่งดาวไปรับ กิ่งดาวนั้นสงสารมิตรอย่างมาก สิ่งที่เป็นปัญหาให้ทะเลาะกันบ่อยครั้งของมิตรกับกิ่งดาวก็คือ ความมีน้ำใจของมิตรไม่ว่าเพื่อนคนไหนเดือดร้อนเรื่องเงิน มิตรเป็นต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทุกครั้ง ทั้งกับเพื่อนทหารอากาศเพื่อนนักแสดง จนกิ่งดาวแทบไม่อยากฟังคำที่มิตรเอ่ยว่า ออสจ๋า เพื่อนพี่เขาเดือดร้อนพอเรามีแล้วก็ต้องช่วยเขานะออส กิ่งดาวนั้นคิดว่า ไม่รู้ว่าจริงหรือว่าเท็จกับคำว่าลำบากของเพื่อนมิตรเพราะเมื่อเพื่อนมาขอยืมเงินมิตรเป็นต้องได้สุดท้ายก็หายเข้ากลีบเมฆ พอกิ่งดาวบ่นว่า พี่เชษฐ์อะเงินทองพี่เก็บไว้บ้าง ช่วยนะช่วยได้แต่ก็ต้องดูความจำเป็นเขาด้วย เงินพี่กว่าจะได้มาพี่แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ แต่มิตรก็จะพูดแค่คำคำเดิม สำหรับเพื่อนที่ยืมเงินแล้วหายเข้ากลีบเมฆว่า ช่างเถอะออสเขาคงยังไม่มีอ่ะถ้าเขามีนะเขาก็คงเอามาให้เราเองแหละ กิ่งดาวจึงนิ่งไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆแต่ที่ทำให้กิ่งดาวโกรธมากก็คือการที่มิตรลงสมัครเป็นผู้แทน ครั้งแรกที่มิตรลงสมัครผู้แทนลงเลือกตั้งสภาท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร กิ่งดาวพยายามคัดค้านไม่เห็นด้วยกับมิตรชัยบัญชาเพราะลำพังเล่นหนังก็ไม่มีเวลาจะพักอยู่แล้ว แถมต้องหมดเงินไปกับการหาเสียงเป็นจำนวนมาก ช่วงนั้นประมาณปี 2511 มิตรบอกขอลงแค่ครั้งเดียว กิ่งดาวก็พยายามเตือนว่าเราไม่มีเวลาไปหาเสียงเราเป็นนักแสดงไม่ใช่นักการเมืองเราจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมเขานะ แต่มิตรก็ไม่ฟัง กิ่งดาวจึงทำใจให้มิตรลองดูเอาสุดท้ายก็เป็นดังที่กิ่งดาวคิดมิตรไม่ได้รับการเลือกตั้งเงินทองที่เก็บออมเอาไว้เกือบหมด ครั้งนี้กิ่งดาวเสียใจอย่างมากแต่ก็ยิ่งทำให้กิ่งดาวปวดใจสุดๆจนไม่อาจจะร่วมชีวิตกับมิตรต่อไปได้ก็คือ การที่มิตรชัยบัญชาไม่หยุดแค่เลือกตั้งท้องถิ่น มิตรก้าวสู่การเล่นการเมืองระดับประเทศมิตรแอบลงไปสมัครเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหวังจะเป็นตัวแทนประชาชน พอกิ่งดาวรู้ถึงกับเอ่ยปากกับมิตรชัยบัญชาว่า พี่เชษฐ์จะเลือกครอบครัวหรือพี่จะเลือกประชาชน ที่กิ่งดาวพูดแบบนี้เพราะมิตรได้พูดว่าที่พี่ไปลงสมัครเนี่ยเพราะพี่สงสารประชาชน พี่ทิ้งประชาชนไม่ได้ แต่สำหรับกิ่งดาวหน้าที่ของมิตรก็คือการเป็นนักแสดงที่มอบความสุขให้กับประชาชนไม่ใช่การไปลงเล่นการเมือง รอบที่แล้วมิตรเกือบหมดตัวเงินที่หาได้ทั้งหมด หมดไปกับการเลือกตั้ง รอบนี้ก็คือต้องขายทรัพย์สินทั้งที่ดินทั้งบ้านอาคารพาณิชย์ที่มี ไปลงเล่นการเมืองกิ่งดาวไม่อาจจะทนต่อไปได้ นี่จึงเป็นจุดที่กิ่งดาวสุดจะทน สุดท้ายมิตรยังคงยืนกรานจะลงสมัครรับเลือกตั้ง กิ่งดาวตัดสินใจเคลียร์งานแสดงที่เหลือ ผลงานเรื่องสุดท้ายที่แสดงก็คือ แม่นาคพระนคร หลังเสร็จเรื่องนี้ กิ่งดาวดารณีก็ออกจากบ้านหลังใหม่ที่ทั้งคู่สร้างร่วมกัน กิ่งดาวออกมาเหมือนตอนที่มาอยู่กับมิตรคือ กระเป๋าเดินทางเพียงใบเดียว เดินทางไปจากชีวิตของมิตรชัยบัญชาอย่างเงียบๆโดยมิตรไม่อาจรู้เลย เป้าหมายแห่งการเดินทางก็คือ ประเทศสหรัฐอเมริกา การที่กิ่งดาวจากไปแบบกระทันหันโดยมิไม่ทันตั้งตัวทำให้เขากลายเป็นสุริยาบ้าเลือดอีกครั้งหงุดหงิดง่ายผิดหูนิดเดียวจะเป็นฟืนเป็นไฟเพราะมิตรรักกิ่งดาวมาก เรื่องราวของกิ่งดาวจะเป็นอย่างไรต่อไปรอติดตามได้ในตอนหน้าซึ่งจะเป็นตอนจบนะครับ